สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับ Q and A ถามตอบกับฝ่ายขายค่ะ เป็นคำถามจากลูกค้านะคะทำไมลูกค้าถึงต้องเลือกใช้อิฐช่องลมนะคะ อิฐช่องลมนะคะดีกว่าเหล็กนะคะ ไม่เป็นสนิมนะคะ เนื่องจากวัสดุเป็นปูนค่ะ ทนแดดทนฝนค่ะ ซึ่งข้อดีของอิฐช่องลมนะคะ มีหลายข้อเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ช่วยระบายอากาศได้ดีค่ะ ถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ลดความอับชื้นนะคะ ในพื้นที่ปิดอย่างเช่นโรงรถหรือห้องครัวค่ะ สอง รับแสงธรรมชาติ อิฐช่องลมช่วยให้แสงลอดเข้ามาทำให้พื้นที่สว่างขึ้นในช่วงตอนกลางวันค่ะ สาม เพิ่มความเป็นส่วนตัว แม้อิฐนะคะจะมีช่องเปิดแต่ลายของอิฐยังช่วยบังสายตาจากภายนอก เหมาะสำหรับรั้วหรือผนังที่ยังต้องการลมและความเป็นส่วนตัวไปพร้อมกันค่ะ สี่ ช่วยเรื่องกันฝนนะคะ ในอิฐช่องลมของเรานะคะ ก็จะมีกลุ่มที่ช่วยกันฝนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มที่ช่วยกันฝนได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ความสวยงามและดีไซน์ค่ะ อิฐช่องลมนะคะ มีลวดลายที่หลากหลายนะคะ ทั้งแนวโมเดิร์น วินเทจนะคะ แล้วก็อีกหลายลาย เมื่อนำมาใช้นะคะ ช่วยทำให้บ้านสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ลูกค้ารับชม Q and A ในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ